Bitch, I got problems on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  problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something that's
เอาละครับก่อนที่จะรับชมคลิปนี้นะพี่ขอฝากช่องสำรองพี่หน่อยนะฮะชื่อช่องสำรองพี่ก็คือพี่เดฟคูณสองนะครับก็อย่าลืมเข้าไปกด Subscribe กันด้วยนะฮะพี่ทิ้งลิงก์ไว้ให้น้องใต้คลิปไปแล้วนะครับสอนเกี่ยวกับเทคนิคการเล่น Free Fire ต่างๆทั่วไปนะฮะก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับเอาละครับกราบสวัสดีน้องๆชาวไทยที่น่ารักท่านด้วยวันนี้ก็อยู่กับพี่เดฟทีวีเช่นเคยเอาละฮะวันนี้นะฮะพี่มีสาระดีๆอีกแล้วนะฮะภายในเกม Free Fire นะฮะ วันนี้จะมาสอนเทคนิคนะฮะงัดยิงขึ้นหัวนะฮะ โดยที่ปืนที่พี่จะมาสอนวันนี้นะฮะก็คือปืน เอส เค เอส นะฮะกับปืนลูกซองนะฮะ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะฮะแล้วก็ปืนปืนพกนะฮะที่ใช้งัดหัวกันเป็นประจำนะฮะในเกม Free Fire ในยอดฮิตในปัจจุบันณตอนนี้นะ ก็จะมาสอนสเต็ปการยิงปืน เอส เค เอส นะฮะเป็นรูปตัว J กันก่อนเลยนะครับ ส่วนใหญ่นะฮะในมือถือนะฮะ ถ้ายิงเป็นอักษรเป็นตัว J นะฮะก็จะยิงโดนหัวได้ง่ายมากๆเลยนะ นี่นะยกยกตัวอย่างให้ดูนะฮะวิธีการการยิงนะฮะ ยิงแบบนี้นะฮะเป็นรูปตัว J นะฮะ งัดนะฮะแต่ถ้าศัตรูอยู่ฝั่งฝั่งขวานะให้ตัว J กลับด้านนะฮะนี่นะ นี่นะฮะแบบนี้นะฮะ จะจะเหมือนกันเลยนะฮะเล่นในมือถือนะฮะส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็นอักษรตัว J ยิงนะฮะ นี่ทำท่าทางนี้นะฮะงัดแบบนี้นะฮะเพราะว่าทำให้ลูกกระสุนมันโค้งตามนะฮะจังหวะนะฮะ และมันก็ขึ้นอยู่กับจังหวะในการยิงด้วยนะฮะในแต่ละทิศทางศัตรูนะฮะว่าศัตรูวิ่งเฉียงซ้ายหรือบอกว่า เฉียงขวาออกมาหรือว่าวิ่งเป็นแนวตรงเข้ามาหาเรานะฮะมาอยู่ที่จังหวะเราด้วยนะฮะ แต่ส่วนใหญ่ การยิงแบบตัว J นะฮะใช้ได้ผลแน่นอนนะฮะสำหรับน้องๆที่เล่นในมือถือนะฮะสำหรับในคอมนี้อันนี้พี่ก็ไม่ได้เล่นในคอมพี่ไม่ค่อยรู้นะฮะแต่ในมือถือนี่รับรองว่าถ้าทำตามเทคนิคพี่รับรอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ติดแน่ๆหัวนะฮะงัดหัวขึ้นแน่ๆเลย โอเคเดี๋ยววันนี้จะมายกตัวอย่างปืน เอส เค เอส กันก่อนเลยนะฮะยิง เอส เค เอส ก่อนเลยเนี่ยนะฮะ นี่นะฮะ ถ้าไปยิงเป็นรูปตัว J ติดแน่นอนเลยนะครับ เนี่ยนะฮะ แต่ เอส เค เอส นี่จะยิงงัดหัวรูปตัว J นี่ติดง่ายมากเลยนะเพราะว่า รู้สึกรู้สึกว่ากระสุนเขาจะยิงนิ่มมากนะฮะ แต่ถ้าเป็นลูกซอง เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะฮะ ลูกซองเขาปืนเขากระสุนจะกระจายนะฮะ โอกาสลูกกระสุนจะกระจายเยอะมากเลยนะฮะ มันขึ้นอยู่กับจังหวะในการยิงของแต่ละคนด้วยนะฮะ โอเค วันนี้จะลองใหม่นะฮะ ปืน เอ เค เอส เค เอส นะ นี่ในแนวตรงนะฮะ นี่นะฮะ รูปตัวเจติดแน่นอน นี่แน่ เอส เค เอส นะฮะ ยิงเป็นตัว I นะฮะ เป็นตัวขีดนะฮะ เนี่ย ติดง่ายมากนะครับ เป็นปืนโปรดที่เลยนะ เอส เค เอส เนี่ย มันอันที่สำคัญนะฮะ เวลา เราจะงัดหัวนะฮะ เราต้องมีแป้งนะ ให้มือเรานิ้วโป้งเราลื่นต่อการงัดหัวนะฮะ ถ้ามือเราเปียกนี่โอกาสที่งัดหัวไม่ติดเลยนะครับน้องๆ ปืนต่อไปที่เราจะใช้นะฮะในการยิงนะฮะเป็นรูปตัว J ก็คือปืนลูกซอง เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด นะฮะ โอเค ในโหมดฟรีสไตล์อาจจะยิงยากหน่อยนะฮะ เพราะ บางคนเขาไม่ได้ยิงแค่หัวนะฮะ เขาจะอัดตัวด้วยนะฮะ เนี่ยนะฮะ ยิงเป็นรูปตัว J นะฮะ ถ้าจังหวะระยะประชิดนี่ ถ้าเรางัดขึ้นสุดจอเป็นรูปตัว I ได้นี่ถือว่า สุดจัดประหลัดบอกเลยนะฮะ แต่ตัว J นี่ระยะใกล้ก็ทำได้นะฮะ เนี่ย เนี่ยมันอยู่ที่จังหวะนะฮะ นะฮะ นะฮะ อ่า หรือว่าเป็นตัว J กลับด้านก็ได้ เนี่ยติดติดอะครับ โอ้โห เกินไป เทคนิคนี้นะสำหรับมือถือเลยนะฮะ ติดแน่นอน อุ้ยติด โอ้โห โอ้โห ยู เอฟ โอ อัดตัว โอ้โห โอ้โห เลือดมันน้อย โอ้ย เกิดคู่เลย บันไลละ โอ้ my god โดนยิงตัวครับท่านผู้ชมครับ เฮ้ย เฮ้ย เอ้า เอ้า ยังเห็นอยู่เลย โอ้ โดนยิงแล้วกู นี่มาแล้วหนึ่งตัวครับ เป้าเรามาแล้วหนึ่งตัว โอ้ย โดนหัว แต่ไม่ตายฮะ โดนใครยิงวะอ๋อโดนข้างบนยิงโอ้โถเอ้ย นะที่เราจะใช้ยิงเป็นรูปตัว J นะแล้วก็ตัว I สุดหน้าจอนะฮะก็คือปืนพกดีเราจะมาเริ่มทำการยิงเป็นรูปตัว J ให้น้องๆดูเลยนะฮะว่ามันยิงง่ายขนาดไหนนะฮะ เดี๋ยวต้องวิ่งหาศัตรูก่อน โอ้โห โอ้ย โอ้ยโดนหลอยแล้ว หาก่อน เฮ้ย เฮ้ย ก็มาดี ก็มาดี ก็มาดีก็มาดีครับ หัวแตกไปอ่ะโอ้โห งัดเป็นตัว J นะฮะเนี่ย ปึ๊บ มีหนึ่งหัวหนึ่งหัว นี่แน่เข้าหัวไปหนึ่งดอก งัดเป็นตัว J เข้าหัว หนึ่งดอก พี่ให้อันนี้ดอกนี้ดอกนี้พี่ให้ โอ้โห นี่แน่พี่ให้อีกหนึ่งดอก โอ้โห โอ้โหพี่ให้อีกหนึ่งดอก โอ้โหง่ายเกินนะครับ โอ้โห โอเคครับเทคนิคในการยิงงัดขึ้นหัวก็ประมาณนี้นะฮะ ในสามปืนในสามรูปแบบนะฮะ นี่นะฮะใครที่ทำตามพี่ได้ก็อย่าลืมแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาด้วยนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วครับเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ บ๊ายบาย